ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสามวิชาเก้ามังกรจักรพรรดิ ฉินมู่เอี้ยวคอกลับไปเห็นองค์ชายที่ยืนอยู่ข้างๆหลิงอวีจิวเมื่อครู่นี้มาถึงข้างหลังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นพี่ชายอันดับสองของหลิงอวีจิวและสีน้ำเขาเรียบกริบเหมืออนน้ำนิ่งขณะที่มองไปยังการต่อสู้กลางอากาศนั้นหลิงอวีจิวก็ตามองค์ชายสองลงมาจากหน้าผาหยกจากนั้นอยู่เบื้องหลังพี่ชายตนในตอนที่ฉินมู่เหลียวหลังกลับไปนั่นเองกุนจืออวีก็ร่วงลงมาจากท้องฟ้าหล่นลงกระแทกพื้นเมื่อเขาเข้าต่อสู้ประชิดกับเต๋าจือหลิงเสวียนในจังหวะที่กำลังฝ่ามือของพวกเขาปะทะกันปราณชีวิตของเอ ขาก็ถูกถล่มทลายจากฝ่ายตรงข้ามอันใช้วิชาเซียนเถียนสุดยอดปริศนาทำให้กระบวนท่าของกุนจืออวีแหลกสลายและเขาก็ร่วงลงมาหางตาของเฉินหวันอวินกระตุกและหัวใจเขาเย็นเฉียบข้าคงไม่ใช่คู่มือเขาพลังการต่อสู้เขาแข็งงอแกร่งเกินไปต่อให้เขาปิดผนึกสมบัติเทวะอื่นๆเหลือไว้เพียงสมบัติเทวะห้าธาตุข้าก็ยังยากที่จะเอาชัยเขาได้อยู่ดี ไม่สิยิ่งเขาเปิดเผยวิชาฝีมือมากเท่าไรก็จะยิ่งเปิดโอกาสให้ข้าค้นหาจุดอ่อนของเขามากขึ้นเท่านั้นข้าจะเฝ้าดูเขาต่ออีกสักพักและน่าจะหาช่องโหว่ของเขาจนได้วิชาเซียนเถียนสุดยะ อดปริศนา นี่เป็นครั้งแรกที่ฉินมู่เห็นวิชาฝึกปรืออันเทียบเทียมได้กับวิชากายาเจ้าแดนดินสามอมตะวิชาที่เต๋าจือหลินเสวียนช่วงใช้นั้นแข็งแกร่งอย่างร้ายแรงพลังวัดของเขามิได้หนาแน่นเข้มข้นเท่ากับฉินมู่แต่คุณภาพปราณชีวิตของเขาถูกขัดเกลาจนเหนือล้ำกว่าผู้ฝึกยุทธขั้นเดียวกันมาก นั่นเพราะว่าฉินมู่เห็นปราณีชีวิตของเจ้าจือหลินเสวียนนั้นบริสุทธิ์ไร้มลทินจนแทบจะไม่อยากเชื่อสายตาเขาจึงถามคำถามถึงที่มาของสามนักเต่าเมื่อครู่คัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์ถูกเรียกว่าเป็นคัมภีร์วิเศษที่สามารถทำให้บรรลุเทพบรรลุมารและวิชาเซียนเถียนสุดยอดปริศนาของสามนักเต่าที่ผู้คนยกย่องทัดเทียมกับคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์นั้นย่อมต้องไม่ใช่วิชาธรรมดาสามัญสามนักเต่าและลัทธิมารฟ้าหนึ่งเที่ยงธรรมหนึ่งมารร้ายทั้งคู่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งเหล่าสามนักเที่ยงธรรมและเหล่าสามนักมารหากนับรวมวัดใหญ่ฟ้าคำหามแห่งลัทธิพุทธเข้าไปด้วยก็จะเป็นสามสุดยอดแดนศักดิ์สิทธิ์นอกจากสามนักใหญ่ทั้งสามนี้แล้วก็ยังมีแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆที่ซุ่มซ่อนเร้นกายโดยไม่เผยชื่อเสียงในยุทธภพอันปรากฏตัวขึ้นในประวัติศาสตร์เป็นครั้งเป็นคราวบัดนี้เมื่อเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าปรากฏตัวข้าสงสัยจริงว่าวัดใหญ่ฟ้าคำรามจะมาขวางประตูและตบหน้าราชครูอย่างแรงเช่นกันหรือไม่ฉินมู่ครุ่นคิดในใจ องค์ชายสองสูดหายใจลึกยาวและเดินตรงไปยังประตูภูเขาหลิงอวีจิวรีบถามทันทีพี่รองพี่จะออกไปทำไมนะข้าก็เป็นบัณฑิตจักรวรรดิคนหนึ่งทั้งยังเป็นสมาชิกราชวงศ์ข้าจะไม่ออกไปสู้ศึกได้อย่างไรสองตาขององค์ชายสองพลันเปล่งแสงเจิดจ้าตระกูลหลิงเราได้ต่อสู้ฟันฝ่าสู่ตำแหน่งจักรพรรดิด้วยกำลังตนมิได้อ้าปากรอให้ขุนนางบุญบูป้อนตำแหน่งให้เสียงของเขาทรงอำนาจและก้องสะท้อนไปทั่วทิศทำให้ฉินมู่ทึ่งชื่นชมอย่างอดไม่ได้ด้วยมีองค์ชายเช่นนี้การที่ตระกูลหลิงสามารถขึ้นมาเป็นตระกูลจักรพรรดิอันสูงส่งนะ นามิใช่โชคช่วยเลยจริงๆบัณฑิตจักรวรรดิหลิงอวิชูเชิญเต๋าจือแลกเปลี่ยนวิชาฝีมือ องค์ชายสองเดินไปยังเบื้องหน้าเต๋าจือและโค้งทักทายเขายกมือขึ้นและถามอย่างเคร่งขรึมไม่ทราบว่าเต๋าจือต้องพักฟื้นฟูปราณชีวิตก่อนหรือไม่เต๋าจือพยักหน้าแล้วกล่าวข้าคงต้องขอให้ศิษย์พี่หลิงรอสักครู่ฉินมู่ปรบมือแปะแล้วอุทานด้วยความชื่นชมหากเป็นข้าข้าก็คงขอพักก่อนเหมือนกันเต๋าจือผู้นั้นได้ยินคำพูดของเขาและมองไปยังทิศทางเสียงจากประตูภูเขาสายตาของเขาจับจ้องไปยังใบหน้าของฉินมู่และเมื่อ เขามองเห็นดวงตาของฉินมู่หัวใจเขาก็สั่นเทิ้มฉินมู่ส่งยิ้มกลับขณะที่เต๋าจือเองก็ยิ้มตอบผงกหัวเล็กน้อยจากณนอเขาบอกนักพรตเฒ่าข้างๆอาจารย์อาตันหยางจือข้าเห็นคนที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งผู้หนึ่งดวงตาเขามีชั้นม่านตามากกว่าคนทั่วไปถึงสองชั้นและเขาดูเหมือนจะมองทะลุถึงสภาวะการที่แท้จริงของข้าตันหยางจือมีสีหน้าไม่ยี่ระหัวใจประดุจน้ำนิ่งไม่หวั่นไหวต่อโลกภายนอกอย่าทำลายจังหวะของตนราชครูสันตินิรันดร์นั้นได้รับการขนานนามว่าอันดับหนึ่งใต้เทวะดังนั้นย่อมต้องมีผู้คนที่แข็งแกร่งอยู่ ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเตาจือลินเสวียนจึงฟื้นฟูสภาวะของตนให้พลังวัดกลับมาเต็มปริ่มอีกครั้งเขาโคจรวิชาเซียนเถียนสุดยอดปริศนาและพลันมีทานกวิญญาณตัวเล็กๆลอยออกมาจากใจกลางระหว่างคิวจักนั้นนั่งอยู่เบื้องหน้าเขาภายใต้ทานกวิญญาณนั้นมีบัลลังก์ลึกล้ำทานกวิญญาณนี้สูดลมหายใจเข้าออกและพลันมีร่มฉัตรห้าร่มปรากฏเบื้องหน้าและเบื้องหลังของมันดึงดูดพลังงานดาวอันเข้มข้นจากนภาประดับดาวว่าเงาร่างของมารและเทพห้าเงาปรากฏอยู่เลือนลางภายใต้ร่มฉัตรอันดูน่าพรั่นพรึงนั่นเป็นภาพปรากฏการณ์อันก่อขึ้นจาก สมบัติเทวะห้าธาตุ หลังจากที่ห้าฉัตรปรากฏกงล้อหกกงก็หมุนเวียนรอบๆตัวเขาและนั่นคือภาพปรากฏการณ์ของสมบัติเทวะหกทิศฉินมู่หลิวตามองวิชาเซียนเถียนเถียนสุสดุยดอปริศนานี้เหนือล้ำกว่าธรรมดาจริงๆวิชาของเต๋าจือหลินเสวียนนั้นแตกต่างจากผู้อื่นทว่ามันกลับดูเที่ยงแท้และน่าประทับใจกว่าระดับความซับซ้อนของวิชานี้ไม่น้อยยอไปกว่าวิชากายาเจ้าแดนดินสามอะไรสามนักเต๋าอันเป็นอันดับหนึ่งแห่งเหล่าสามนักเที่ยงธรรมนี่โดดเด่นจริงๆเมื่อเต๋าจือหลินเสวียนสิ้นสุดการฟื้นฟูลมปราณเขาก็ลุกขึ้นแล้วโค้งคารวะแก่องค์ชายสองหลิงอวิชูโค ฮงตอบเช่นกันและเมื่อเขายืนขึ้นปราณชีวิตของเขาก็พวยพุ่งพุ่งประดุจเสียงคำรามมังกรและพยัคฆ์ในชั่วพริบตานั้นแทบทุกคนที่หน้าประตูภูเขาสัมผัสได้ถึงฤทธานุภาพของมังกรที่พวยพุ่งพุ่งออกมาจากกลางขององค์ชายองค์ชายสองหลิงอวิชูเคลื่อนที่ราวกับมังกรวกไว้นิ้วทั้งห้าของเขาสะบันดาออกไปประดุจห้ามังกรเรียกปราณมังกรเกรี้ยวกราดห้าสายทะยานออกไปกลางอากาศและขย้ำใส่เต๋าจือหลิงเสวียนห้ามังกรบีบรัดนิ้วทั้งห้าของหลิงอวีชูจกลงไปเบื้องล่างและห้าปราณมังกรก็ขย้ำใส่เต๋าจือหลิงเสวียนลามตัวมังกันรัดพันรอบๆเต๋าจือหลิงเสวียนขณะที่เสียนของมันอ้าปากพ่นไฟแท้สมาธิใส่เด็กหนุ่ม กระบวนท่าของเขารวดเร็วยิ่งยวดและในเสี้ยวยวจังหวะที่ห้ามังกรขย้ำนั่นเองร่างของเขาก็พุ่งวูบไปประชิดตัวเต๋าจือหลินเสวียนมือของเขาสั่นไหวรวบรวมปราณให้เป็นกระบี่ด้วยมังกรอันพัวพันรอบกระบี่เขาแทงกระบี่เข้าไประหว่างช่องที่ปรากฏจากห้ามังกร ข้างในกับดักห้ามังกรเต๋าจือหลินเสวียนถูกไฟแท้ลำเลียทว่าร่างกายเขากลับเปล่งประกายประดุจกระหุดไฟแท้สมาธิของห้ามังกรอาจกล้ามกลายเขาได้แม้แต่ปลายขน องค์ชายสองกระแทกกระบี่เข้าไประหว่างกับดักห้ามังกรและเต๋าจือหลินเสวียนก็ยกแส้หางม้าของตนขึ้นมาต้านทานรับขอนอแส้รัดพันรอบกระบี่มังกรองค์ชายสองกระทืบพื้นส่งให้พื้นขย่มเขย่าเมื่อมังกรยักษ์ย้ายพุ่งทะลวงออกมาจากผืนพสุธาแล้วขย้ำใส่เต๋าจือหลิงเสวียนจากเบื้องล่างเต๋าจือหลิงงอเสวียนใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งทำลายกับดักห้ามังกรแล้วทะยานพุ่งศูนย์พากาศเส้นขนแส้หลายเส้นปัดวูบราวกระบี่และเฉือนเสียระมังกรหลบหลีกแสงกระบี่อันทะลวงลงมาสามนักเวทมนต์ฉินมู่ตกตะลึงชุดการโจมตีขององค์ชายสองล้วนแต่เป็นวิธี ต่อสู้ของสามนักวิชาสายเวทมแต่ทว่ามันดูร้ายและร้อนแรงเหมือนกับวิชาสายบูอันดูเดือดอัศจรรย์ สามารถใช้เวทมนต์ในท่วงท่าอันกร้าวแกร่งและเหี้ยมหาญนั้นนับว่าเป็นยอดฝีมือที่หาได้ยากนับเป็นครั้งแรกที่ฉินมู่ได้เห็นวิธีการต่อสู้เช่นนี้น้องสาววิชาของตระกูลจักรพรรดิจิ๋วนี่ก็แข็งแกร่งไม่ใช่เล่นเลยนะฉินมู่กล่าวแก่หลิงอวีจิวหลิงอวีจิวฟังแล้วก็ยืดอกภูมิใจแน่อยู่แล้วพี่รองของข้าฝึกวิชาก้าวมังกรจักรพรรดิอันไม่ได้ไปกว่าวิชาเซียนเถียนสุดยอดปริศนาของสามนักเต๋าเลยพี่รองของข้ายังเป็นผู้ไต่ขึ้นตำแหน่งขุนนางชั้นห้าแม่ทัพกองกำลังลาดตระเวนองค์ชายสองทะยานขึ้นไปบนอากาศและปราณมังกรสอ งอเส้นอันก่อตัวเป็นร่างมังกรภายใต้เท้าของเขาพวกมันบิดตัวโบยบินทะยานใส่เต๋าจือหลินเสวียนวิชาทักษะของเขาเพลิดเพลินสัตว์ทำให้ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึงนี่ไม่น่าแปลกใจก็เพราะในเมื่อมหาวิทยาลัยจักรีวันนั้นก่อสร้างอยู่บนจุดศูนย์กลางเส้นปราณเก้ามังกรรวมเสียนทำให้ปราณเก้ามังกรที่นี่เข้มข้นหนาแน่นเป็นพิเศษยิ่งไปกว่านั้นองค์ชายสองยังเป็นสมาชิกราชวงศ์จักรพรรดิเขาหยิบยืมปราณมังกรมาใช้ในการฝึกปรือมหาวิทยาลัยจักรวรรดิอาจจะเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์สำหรับผู้อื่นแต่สำหรับเขาแล้วที่นี่เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ในแดนศักดิ์สิทธิ์ด้วยการดูดซาบปราณมังกรอันเข้มข้นนี้ความเร็วในการฝึกปรือของเขาจึงเร็วขึ้นเป็นสองเท่า ปราณชีวิตของเขาคึกคักเปี่ยมชีวิตไม่มีทีท่าว่าจะเหือดแห้งไปเลยแม้แต่น้อยหลังจากใช้เวทมนต์อันดุเดือดอลังการเหล่านั้นนอนี่คือจุดเด่นของวิชาก้าวมังกรจักรพรรดิฉินมู่ดูอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวน้องสาวพี่รองเจ้ากำลังจะแพ้หลิงอวีจิวสะท้านใจเล็กน้อยและทันใดนั้นการดวลเดือดบนท้องฟ้าก็มาถึงจุดจบองค์ชายสองหลิงอวีชูรับการโจมตีตอบโต้ของเต๋าจือหลินเสวียนเต๋าจือหลินเสวียนร่ายเวทมนต์เพื่อปะทะกับเวทมนต์และพลังอำนาจเวทมนต์ของทักษะเทวะสามนักเต๋านั้นมิได้ด้วยไปกว่าวิชาก้าวมังกรจักรพรรดิในเวลาเด นิยวะกันนั้นแส้หางม้าก็โบยบินออกจากมือของเต๋าจืออาหลินเสวียนและเส้นขนแส้ปัดพลันขยายตัวแปรเปลี่ยนเป็นกระบี่ละเอียดอันหมู่นวลและทิ่มเฉือนใส่หลิงอวีชูอย่างบ้าคลั่งหลิงอวีชูใช้กระบี่มังกรของตนปัดป้องแต่มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะป้องกันกระบี่ละเอียดมากมายเหลือขนานับเหล่านั้นได้ในชั่วพริบตาเขาได้รับบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกจนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากร่อนลงมายังพื้นและกล่าวยอมแพ้การพ่ายแพ้ขอองค์หลิงงอวีชูซ่าสังคอวามช่ออกมหาศาลและแก่มหาวิทยาลัยจักรวาลเขาเปะนอถึงองค์ชายสองตระกูล จักรพรรดิกำลังฝีมือเขานั้นก็โดดเด่นและด้วยการถนอมกล่อมเลี้ยงของทั้งจากตระกูลจักรพรรดิและมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเขาก็เป็นหนึ่งในสุดยอดฝีมือของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ บัดนี้เมื่อเขาแพ้พ่ายแก่เต๋าจือหลิงเสวียนก็แทบจะไม่เหลือใครอีกแล้วในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิที่จะสามารถเป็นคู่มือสูสีกับเต๋าจือผู้นี้เยเว่ชิงงงมองไปยังฉินมู่เฮเจ้าคนห้าสิบห้าสิบมหาวิทยาลัยจักรวรรดิของพวกเราถูกขวางประตูไว้อย่างนี้ทำไมเจ้ายังไม่ออกไปสู้อีกฉินมู่ชงนชงายทำไมข้าต้องออกไปด้วยเยวิงหงแค่นเสียงในคอและหมายจะยั่วยุเขาเจ้าเพิ่งพูดไปไม่ใช่หรอกว่าหากเจ้าสู้กับเต๋าจือโอกาสชนะของเจ้าจะอยู่ที่ห้าสิบห้าสิบฉินมู่สายหน้าข้าเพิ่งเข้ามาเป็นบัณฑิตจักรวรรดิและได้รับ ฟังการบรรยายแค่ครั้งเดียวจากถงซ่อนแสงหากว่าข้าชนะไปแล้วจะพิสูจน์อะไรได้ในเมื่อข้ามิได้เรียนวิทยายุทธจากมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมันย่อมไม่นับว่าเป็นคอความสามารถของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิยิ่งไปกว่านั้นข้ายังเป็นผู้คนที่ถูกลัทธิงอจากแดนโบราณวินาศพวกเจ้าทุกคนอยากไล่ข้าออกไปจะตายอยู่แล้วมาตอนนี้ดันยาก็ให้ข้าออกหน้าแทนมหาวิทยาลัยจักรวรรดิฝันเฟื่องชัดๆเยเว่ชิงหงเดือดดาลจนพูดไม่ออกหลวงจินอวินชื่อกล่าวแต่เจ้าเป็นนักเรียนของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเราบัดนี้เมื่อมหาวิทยาลัยกำลังตกที่นั่งลำบาก เจ้าจะดูดายไม่ช่วยเลยหรือ ฉินมู่หัวร่อมหาวิทยาลัยจักรวรรดิตั้งมาก็หลายปีแล้วจะไม่มีอัจฉริยะที่สามารถประชันขันแข่งกับเต๋าจือเลยหรืออย่างไรยิ่งไปกว่านั้นเหล่าศิษย์ของราชครูก็ยังไม่ปรากฏตัวในเมื่อราชครูเป็นอันดับหนึ่งใต้เทวะเหล่าศิษย์ของเขาย่อมไม่ธรรมดาในเมื่อมีพวกนั้นอยู่ทำไมข้าต้องเข้าไปแบกรับเรื่องนี้ด้วยล่ะหัวใจขององค์ทุกคนหวั่นไหวครู่หนึ่งและความหวังถูกจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งราชครูนั้นได้ฉายานามว่าอันดับหนึ่งใต้เทวะและศิษย์ของเขาแต่ละคนก็ล้วนโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งหากว่าศิษย์ของราชครูออกหน้ามาอาจจะเอาชน พระเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าผู้นี้ได้หลิงอวีจิวขมวดคิ้วเล็กน้อยตอบด้วยเสียงเบาแต่ศิษย์ของราชครูทั้งหมดมิใช่บัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิระหว่างที่พวกเขาสนทนากันอยู่นั้นบัณฑิตจักรวรรดิสี่ห้าคนก็ดาหน้าออกไปประลองฝีมือแต่ก็พ่ายแพ้ทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่คนเดียวมีกระทั่งคนที่คิดว่าจะใช้แผนหลายคนวงเวียนท้าสู้เพื่อทำให้ปราณชีวิตของเต๋าจือเหือดแห้งและไม่ปลาออยให้เขาได้พักแต่ทว่าแผนการเช่นนี้มันต่ำช้าเกินไปและไม่นานนักก็มีครูผู้สอนลงมาห้ามปรามพวกเขาหลังจากเต๋าจือชนะการประลองไปสิบกว่ารอบ สีหน้าเขาก็เคร่งขรึมและกล่าวกับตันอย่างจังจึงข้างๆอาจารย์อามหาวิทยาลัยจักรวรรดินี้น่ากลัวจริงๆตันหยางจืบยักหน้าแล้วกล่าวอย่างแผ่วเบาบรรณทิตอจักรวรรดิเหล่านี้ล้วนแต่แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งหากบัณฑิตพวกนี้เติบโตขึ้นก็จะไม่มีสามนักใดสู้พวกเขาได้แม้จะไม่มีผู้ใดในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิที่สามารถเอาชนะเต๋าจือหลินเสวียนได้แต่บัณฑิตทุกคนที่ออกมาท้าประลองต่างก็แข็งแกร่งยิ่งนักแต่ละคนนั้นนับได้ว่าเป็นยอดฝีมือชั้นหนึ่งในขั้นวรยุทธ์ของตนและที่น่าแตกตื่นก็คือยอดยุทธเยี่ยงนี้มีเต็มไปหมดทั่วทั้งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ สามนักใหญ่อย่างสามนักเต๋าพวกเขาสามารถฝึกยอดฝีมืออย่างเต๋าจือเพียงแค่ หนึ่งหรือสองคนและไม่มียอดฝีมือระดับชูปิ่งและกุนจืออวีมากมายแต่ทว่าในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิยอดฝีมือแบบนี้กลับพบหาได้ทั่วๆนี่มันน่าพรั่นพรึงสุดๆเต๋าจือหลินเสวียนกวาดตามองผ่านทุกๆคนและไปจับจ้องมองฉินมู่ฉินมู่ดูเหมือนจะรู้สึกถึงสายตาเขาและยิ้มรับพยักหน้าหลินเสวียนส่งยิ้มกลับจากนั้นก็งุนงงไม่ใช่ว่ามหาวิทยาลัยจักรวรรดิจะไร้ยอดฝีมือสุดขีดขั้นแต่ทำไมเขาถึงไม่ออกมาท้าสู้กับข้านะ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่อง อยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่เชื้อเชิญราชครู ที่ยอดภูเขาหยกถงรมสิกขาครูผู้สอนประจำถงทุกคนคณบดีทั้งหลายเหล่าบรรณาลับแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิล้วนประชุมกันอยู่ที่นี่และทุกคนมีสีหน้ามืดครึ้มตลอดเวลานั้นเดี๋ยวก็มีคนรีบวิ่งมารายงานและแต่ละข่าวที่พวกเขาได้ยินก็ทำให้สีหน้าพวกเขาบิดเบี้ยวเข้าไปใหญ่มีแต่ปรมาจารย์ที่นั่งอยู่บนอาสนศักดิ์เท่านั้นมีสีหน้านิ่งสงบไม่แตกตื่นหวั่นไหวกับชัยชนะและพ่ายแพ้ในตอนนั้นเองข่าวจากภายนอกก็ส่งเข้ามา รายงานท่านอธิการบดีเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าเอาชนะองค์ชายสอง เต๋าจือเอาชนะทายาทอ๋องสันติทักษิณเจียวอวิน เต๋าจือเอาชนะทายาทอ๋องสันติประจิมเจ้าหญิงตัวตัวหลิงฉีจี้แห่งจวนสวรรค์พ่ายแพ้แล้วหลิงชิ่วเหอได้รับบาดเจ็บจากเต๋าจือสักพักหนึ่งก็ไม่มีคนมารายงานข่าวอีกต่อไปแต่สีหน้าของทุกคนยิ่งบิดเบี้ยวเข้าไปใหญ่ไม่มีใครก้าวเข้ามารายงานนะนอหมายความว่าไม่มีบัณฑิตจักรวรรดิเข้าไปท้าสู้เต๋าจือหลินเสวียน ต่อบรรยากาศแห่งความพยองและจิตวิญญาณห้ามหาญของบัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิถูกสลายมลายไปโดยเต๋าจือเยาผู้นี้และพวกเขาคณาจารย์ทั้งหลายก็ได้แต่มองดูสองนักพรตขวางประตูต่อคณบดีจักรวรรดิผู้หนึ่งขมวดคิ้วแล้วถามตั้งหลายปีมานี้มหาวิทยาลัยจักรวรรดิเราผลิตยอดฝีมือออกไปตั้งมากมายและพวกเขาเหล่านั้นก็ล้วนแต่เป็นกระดูกสันหลังของจักรวรรดิแห่งนี้นี่เราจะไม่สามารถหาใครสักคนมากำราบเต๋าจือได้เลยหรือครูผู้สอนหนึ่งส่ายหน้าแล้วกล่าวหลายปีมานี้มียอดอัจฉริยะสี่ห้าคนอันไม่ได้ไปกว่าเต๋าจือของสามนัก ก็เต๋าทว่าคนเหล่านั้นพ้นสถานะบัณฑิตแล้วและได้ออกจากมหาวิทยาลัยจักรวรรดิไปทำหน้าที่ขุนนางในราชสำนักมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเรานั้นแตกต่างจากสำนักในยุทธภพมันไม่มีการออกจากสำนักแบบในยุทธภพแต่เมื่อบัณฑิตออกจากมหาวิทยาลัยจักรวรรดิพวกเขาก็ไม่ใช่บัณฑิตอีกต่อไปทุกคนปล่อยลมหายใจขุ่นมัวนักพรตหลิงอวินจึงกล่าวนี่เราจะปล่อยให้เต๋าจือขวางประตูไว้อย่างนี้จริงน่าหรือแบบนี้ไม่เรียกหดหัวในกระดองหรือทุกคนเงียบกริบทันใดนั้นหลวงจีนฝั่งช่างถงหยางเขียวครามก็กล่าวรีบรายงานเรื่องนี้ไปยังท่านราชครูและขอให้เขาส่งศิษย์ของตนมาศิษย์ของเขาน่าจะเอาชนะเต๋าจือได้ หลวงจีนเหล่าศิษย์ของท่านราชครูใช่บัณฑิตมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเราแม้พวกเขาเอาชนะเต๋าจือได้แต่คิดหรือว่าสำนักเต๋าจะยอมรับแพ้ชนะ ในตอนนั้นเองก็มีเรือเหาะลอยมาจากข้างนอกและจอดลงที่ยอดภูเขาหยกคนหนุ่มสาวสามสี่คนลงมาจากเรือนั้นและเข้ามาในโถงบรมสิกขาโดยไม่รีรอขออนุญาตคนที่เดินนามมานั้นโค้งคารวะแล้วกล่าวครูอาจารย์ทั้งหลายพวกเราเป็นศิษย์ภายใต้การสอนสั่งของท่านราชครูและท่านราชครูได้ยินว่าเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าออกมาก่อความวุ่นวายที่นี่ดังนั้นท่านจึงสั่งให้พวกเราออกหน้ามาคณบดีครูผู้ สอนและบรรณาลับทั้งหลายหันมามองหน้ากันไปมา จากนั้นพวกเขาจึงหันไปมองปรมาจารย์และบรรณาลับผู้หนึ่งกล่าวอย่างเคร่งขรึมอธิการบดีเหล่าศิษย์ของราชครูใช่บัณฑิตแห่งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเรา ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับอธิการบดีว่าจะตัดสินใจให้พวกเขาเป็นตัวแทนมหาวิทยาลัยจักรวรรดิในการต่อสู้หรือไม่ทันใดนั้นคณบดีป้าซานผู้มีใบหน้ารกครึ้มด้วยหนวดเคราทุบโต๊ะดังปังเหลวไหล แล้วอย่างไรถ้าศิษย์ของราชครูเอาชนะเต๋าจืออาแห่งสามนักเต๋าได้เหล่าศิษย์ของราชครูถูกฝึกปรือสั่งสอนมาด้วยวิธีการเก่าและได้รับการสอนสั่งจากราชครูด้วยตนเองไม่มีความแตกต่างระหว่างพวกเขากับลูกศิษย์ที่ถูกฝึกปรือสั่งสอนโดยสามนักพวกนั้นหากเรื่องนี้แพร่หลายออกไปรู้ถึงหูสามนักเต๋าสามนักเต๋าก็จะก่อกบฏอย่างแน่นอน เมื่อสามนักเต๋าก่อกบฏสามนักเที่ยงธรรม อื่นทุกสามนักในโลกล่าก็จะเข้าร่วมก่อการใครในที่นี้ล่ะที่จะกล้ารับผิดชอบอาชญาโทษดังกล่าวใครกันที่จะกล้าแบกรับมันเลขาธิการคนเมื่อกี้สวนกลับอย่างโมโหโกรธาเจ้าเป็นคณบดีจะพูดอะไรก็ถูกไปหมดแต่เจ้าจะทำอย่างไรล่ะ ข้าจะทำยังไงน่าหรือคณบดีป้าซานหัวร่อด้วยเสียงอันดัง จากนั้นตวาดอย่างเฉียบขาดไม่ว่าข้าจะทำยังไงก็ดีเด่กว่าบรรณาลับอย่างพวกเจ้าก็แล้วกันบรรณาลับอย่างพวกเจ้าทุกคนวันๆก็เอาแต่ดูกองหนังสืองามเหงือกอ้างว่าเพื่อวิจัยคิดค้นวิชาและทักษะเทวะแต่พวกเจ้าวิจัยอะไรออกมาได้บ้างตลอดหลายปีนี้ฮะ หากว่าพวกเจ้าแน่จริงก็โน่นไปวิจัยหาวิธีต่อต้านวิชาเซียนเถียนสุดยอดปริศนาโน่นไปบัณฑิตของพวกเราจะได้ไม่หงอยหมดทางสู้ขนาดนี้เวลาที่เจอคนอื่นมาขวางประตูในโถงบรมสิกขาบรรณาลับทุกคนเดือดดาลและตะโกนกลับ พวกข้าก็ส่งทุกวิชาและทักษะเทวะที่วิจัยคิดค้นได้ให้พวกเจ้าหมดแล้วไม่ใช่เหรอเพราะว่าครูผู้สอนและคณบดีอย่างพวกเจ้าต่างหากที่ไร้ความสามารถและไม่สามารถฝึกสอนบัณฑิตดีๆออกมาได้ พูดได้ดีอย่างเช่นถงบอลเมียวทามอะไรบ้างวันๆเอาแต่สอนบัณฑิตให้หลอมปรุงยาและเก็บสมุนไพรแต่ไม่รู้จักทำหน้าที่ตัวให้ดีบ่อยครั้งมีบัณฑิตที่อาเจียนเป็นเลือดไม่ก็หน้าดามสนิทจากการต้องพิษพวกเขายังมีหน้ารับเงินเดือนกันอีกเหรอ หมอหลวงทุกคนในโถงบรมเยียวยาก็ล้วนแต่เป็นครูผู้สอน เมื่อพวกเขาได้ยินที่บรรณาลับกล่าวหาก็โลดเต้นด้วยความโกรธกริ้วหมอหลวงอยู่โกรธจนตัวสั่นเทิ้มขณะที่เขาตะโกนกลับไปหากว่าไม่ใช่เพราพวกข้าโถงบรมเยียวยาช่วยคนปางตายและรักษาคนบาดเจ็บบัณฑิตมากกว่าครึ่งก็คงตายไปจากพิษร้ายและธาตุไฟแตกซ่านไปแล้วพวกบรรณาลับต่างงอหักที่ไร้ประโยชน์พวกเราส่งคำขอไปให้พวกเจ้าจัดระเบียบตำรับขนานยาจากทุกสามนักมาตั้งนานนมแต่พวกเจ้าก็ยังไม่ทำให้สักทีขนาดอาการประชวรของพระพันปีหลวงก็ยังต้องพึ่งหนุ่มน้อยมารักษาให้ทำไม พวกเจ้าทุกคนไม่รีบไสหัวไปตายซะ ไอ้แก่หนังเหนียวเจ้าต่างหากที่ควรไสหัวไปตายก่อนถงบรมเยียวยาของพวกเจ้าแม้แต่อาการประชวรของพระพันปีหลวงที่เด็กน้อยรักษาได้พวกเจ้าก็ดันรักษาไม่ได้ทำไมพวกเจ้าไม่กระชากขนตาเจ้าออกมาแล้วใช้แขวนคอตัวเองบนขื่อสละห้าถงบรมสิกขาพลันอึกทึกวุ่นวายและการทะเลาะวิวาทก็ใหญ่โตขึ้นทุกทีทำให้ศิษย์สามสี่คนของราชครูได้แต่มองหน้าไปมาด้วยความหดหู่สักพักหนึ่งคณบดีป้าซานจึงระเบิดหัวเราะขึ้นมาแล้วกล่าวเอาเถอะเอาเถอะหยุดเถียงกันได้แล้วถึงพวกเราจะตัดสินใจไม่ได้แต่ก็ยังมีผู้ที่ตัดสินใจได้อยู่ที่ นี่นี่นาอธิการบดีท่านคิดว่าอย่างไรล่ะทุกสายตาหันไปจับจ้องปรมาจารย์บนอาสนะศักดิ์สิทธิ์ปรมาจารย์ลูบหน้าผากของตนไปมาแสดงว่าเขาเองก็ปวด ขมับจากการทะเลาะวิวาทของพวกเขาเขากล่าวถึงอย่างไรลูกศิษย์ของราชครูก็มิใช่บัณฑิตจักรวรรดิถึงแม้ว่าจะไปท้าสู้และเอาชนะเต๋าจือได้สามนักเต๋าก็จะฉวยโอกาสก่อกบฏอยู่ดีและในกรณีนั้นพวกเขาก็จะมีเหตุผลที่ชอบธรรมในการต่อต้านราชครูและทำให้จักรวรรดิของเราตกลงไปยังที่นั่งลำบาก ดังนั้นเชื้อเชิญราชครูมาที่นี่ทุกคนตะลึงไปเล็กน้อยไม่เข้าใจความหมายนี้แม้แต่เหล่าศิษย์ของราชครูก็แสดงสีหน้าพิศวง พวกในสามนักเต๋ามีแต่สมองหมูปรมาจารย์เยาลุกขึ้นและแย้มยิ้มพวกเขารู้จักยอมรับแต่อะไรแบบทื่อตรงผงผางและหากว่าเราคดโกงเล่นแง่กับพวกเขาคงจะไม่สำเร็จดังนั้นนอเราก็จะใช้หอกแท้กระบี่จริงก็นานแล้วที่ราชครูไม่ได้มาเปิดชั้นเรียนสอนสั่งที่มหาวิทยาลัยจักรวรดิจริงไหมแต่ก่อนนั้นเขาก็มาอยู่บ่อยๆและถ่ายทอดเต๋าเพลงกระบี่และทักษะเทวะของตนและก็มีบัณฑิตหลายคนที่นับได้ว่าเป็นศิษย์ครึ่งหนึ่งของเขาพวกเจ้าจงกลับไปและเชื้อเชิญราชครูมาที่นี่เพื่อสอนสั่งบัณฑิตจักรวรรดิราชครูเหล่านั้นอึ้งไปคอระ อู้หนึ่งก่อนค้งคานวรับคำจากนั้นพวกเขาจึงออกไปจากโถงขึ้นเรือเหาะจากไปคอณบดีป้าซานมีสีหน้าคอรุ่นคิดะก่ออนอจะเผยยิ้มอากอมาอธิการบดีเจ้าหมายถึงว่าให้ราชครูมาที่นี่เพื่อสอนสั่งวิชากระบี่และทักษะเทวะของเขาเพื่อให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ เราได้เรียนรู้และใช้ในการเอาชนะเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าอย่างนั้นหรือปรมาจารย์เยาพยักหน้าด้วยรอยยิ้มคณบดีป้าซานชูสามนิ้วแล้วกล่าวสามวันมีเวลาแค่สามวันตาเท่าให้ราชครูสอนสั่งจนได้อัจฉริยะออกมาเอาชนะเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าได้ในสามวันเช่นนั้นหรือเจ้าเชื่อด้วยหรือว่าจะทำได้ ข้าเชื่อปรมาจารย์กล่าวพอร้อมรอยยิ้มป้าซานอย่าดูเบาปาฏิหาริย์ที่ราชครูทำได้ถึงอย่างไรเขาก็เป็นอันดับหนึ่งใต้เทวะและความสามารถของเขานั้นเหนือล้ำก้าวไกลเกินจินตนาการของเจ้ายิ่งไปกว่านั้นเขาก้าวไปที่ห้าโถงบรมสิกขาและทอดสายตาลงไปยังประตูภูเขาข้างล่างงอยกยิ้มหยันกับตนเองเจ้าเด็กไร้กาจนี่ไม่ลุกขึ้นมาหรอกถ้าไม่มีผลประโยชน์ ข้าคิดว่าเขาคงห้ามใจตัวเองไม่อยู่และเร่เข้าไปประชันขันแข่งกับเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าแล้วเสียอีกไม่นึกเลยว่าจะยังสงบนิ่งได้อีกเฮ้อก็ได้คราวนี้เขาได้ก่อ ทำไรไปเยอะจากการที่เชื้อเชิญราชครูมาจวนราชครู อธิการบดีเชิญข้าไปสั่งสอนบัณฑิตอย่างนั้นหรือราชครูสันตินิรันดร์ฟังข่าวของลูกศิษย์สามสี่คนนี้แล้วก็อึ้งไปเล็กน้อยจิ้งจอกเฒ่าผู้นี้กำลังวางแผนอะไรอยู่จริงๆแล้วเขาก็แค่ ประทับตรารับรองไปเพื่อรับพวกเจ้าเป็นบัณฑิตในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมีความจำเป็นอะไรที่ข้าต้องไปด้วยตนเองศิษย์คนหนึ่งอธิบายอธิการบดีหมายความว่าสามนักเต๋าไม่ยอมรับลูกเล่นพลิกแพลงและหากพวกเขารู้ว่าพวกเราเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์พวกเขาย่อมไม่ยอมรับผลการประลองและฉวยโอกาสในการก่อกบฏอยู่ดีราชครูยิ้มกริ่มสามนักเต๋านี้มีแต่พวกสมองหมูจริงๆนั่นแหละข้าเคยพบเจ้าสามนักเต๋าครั้งหนึ่งในสมัยแรกเริ่มของข้าและเขาก็มีอารมณ์บูดบึ้งยอมรับแต่ตันกะอันแข็งทื่อผงผางเท่านั้นก็ได้ข้าจะไปพวกเจ้าไปเชิญราชา หาพิษน้อยเข้ามาฟูหยวนชิงเข้ามาและราชครูก็ยื่นมีดให้แก่เขาเจ้าเห็นบาดแผลข้ามาก่อนแล้ว ดังนั้นตอนนี้เลียนแบบบาดแผลเดิมบนร่างกายของข้าทำให้มันดูสมจริงยิ่งกว่าเดิมฟูหยวนชิงสะดุ้งโหยงแต่เขาก็ถือมีดเข้าไปแล้วเฉือนแหวนหน้าอกของราชครูทำให้ราชครูสันตินิรันดมเลือดไปหมด จากนั้นเขาก็ใช้เลือดแทนหมึกสีมาวาดบาดแผลให้ดูน่ากลัวสมจริงยิ่งขึ้น ทำให้แผลส่งกลิ่นเน่าเปื่อยมากกว่านี้ราชครูสายวูบไหวนิดหนึ่งแล้วกล่าวฝูหยวนชิงโรยผงบางอย่างลงไปบนบาดแผลของเขาอันทำให้เกิดกลิ่นเน่าเปื่อยแต่ไม่หนักหนานักราชครูสันตินิรันดร์กล่าวต่อทีนี้เหยาะน้ำหอมลงไป ฝูหยวนชิงทำตามที่เขาสั่งและโรยน้ำหอมจำนวนหนึ่งลงไปเพื่อกลบกลิ่นเหม็นของบาดแผลราชครูสันตินิรันดร์จึงเปลี่ยนเสื้อผ้าจากนั้นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนสั่งให้คนนำผงชาติและแป้งประทินผิวมา จากนั้นเขาให้บ่าวรับใช้หญิงมาแต่งหน้าเขาให้ดูแดงก่ำจากการป่วยไข้หลังจากทุกอย่างเสร็จสิ้นราชครูสันตินิรันดร์ก็ย้ำยิ้มจากนั้นเอ่ยถามทีนี้เราจะตบตาพวกกบฏทยศได้หรือยังฝูหยวนชิงเผยยิ้มเช่นกันท่านหมายความว่ามีพวกกบฏทรยศแฝงตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ ถ้าอย่างนั้นท่านราชครูควรพาอีกฝีมือไปอารักขาด้วยวิธีนี้จะทำให้ท่านดูเหมือนมีความมั่นใจต่ำดี มหาวิทยาลัยจักรวรรดิใหญ่โตปานนี้ย่อมต้องมีกบฏทยศปะปนอยู่ราชครูสันตินิรันดร์เข้าใจความหมายของเขาจากนั้นกล่าวแต่ทว่าที่นี่คือใจกลางเมืองหลวงใครจะกล้าสังหารข้าที่นี่และมหาวิทยาลัยจักรวรรดิก็มียอดฝีมือมืดฟ้ามัวดินยิ่งกว่าในวังหลวง ดังนั้นไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพายอดฝีมือไปเพิ่มเจ้าก็ตามข้าไปด้วยพระพันปีหลวงจะได้ไม่ฉวยโอกาสบุกเข้ามาสังหารเจ้าฟูหยวนชิงถอนหายใจโล่งอกความตั้งใจเดิมของเขานั้นคืออยากให้ราชครูสันตินิรันดร์พาเขาไปด้วยเพื่อป้องกันมิให้พระพันปีหลวงมีโอกาสสังหารเขา ทันใดนั้นมีเสียงระฆังดังสนั่นใจกลางมหาวิทยาลัยจักรวรรดิกึกก้องไปทั่วภูเขาบัณฑิตมหาวิทยาลัยเกือบทุกคนที่มาอชมดูตรงประตูภูเขานั้นเมื่อได้ยินเสียงระฆังพวกเขาก็ขึ้นภูเขาไปกันหมดหลิงอวีจิวอธิบายแก่ฉินมู่ที่ดูงงงวยนี่คือระฆังสัญญาณที่เรียกบัณฑิตทุกคนไปรวมตัวกันเมื่อได้ยินเสียงระฆังแล้วบัณฑิตจากวันดิทั้งหมดจะต้องไปรวมกันที่หน้าโถงบรมสิกขาดูเหมือนว่าอธิการบดีจะกล่าวอะไรสักอย่างต่อเหล่าบัณฑิตเว่ยหยงถามอย่างกังวลหรือว่าเพราะพวกเราไม่สามารถเอาชนะเต๋าจือแห่งสามนักเต๋าได้ มหาวิทยาลัยจักรวรรดิเลยจะประกาศปิดกิจการบัณฑิตที่ได้ยินคำพูดของเขาเหลียวมาจิกจ้องเขาอย่างโกรธเกรี้ยววหยงรีบย่นคอทันทีเมื่อฉินมู่ขึ้นมาบนภูเขาเขาเห็นผู้คนเนืองแน่นหน้าโถงบรมสิกขาไม่ว่าจะเป็นราชวงศ์หรือสามัญชนพวกเขาก็มารวมตัวกันที่นี่ทั้งหมดหลังจากนั้นครู่หนึ่งเมื่อทุกคนมากันพร้อมหน้าปรมาจารย์เยาก็ย้ำยิ้มแล้วกล่าวเชิญท่านราชครู